ถ้าผู้มีปัญญาย่อมระลึกถึงพระคุณของผู้มีอุปการะคุณได้ เราต้องระลึกถึงและตอบแทนพระคุณของท่าน โอวาทธรรม พระคุณเจ้า หลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก ประวัติหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก หลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก มีนามเดิมว่า อินทร์ถวาย ผิวขำ เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 27 เมษายน ปีพุทธศักราช 2488 ตรงกับแรม 1 ค่ำ เดือน 5 ปีละกา ณ บ้านหนองแวง ตำบลหนองสูงใต้ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดนครพนมในขณะนั้น โยมบิดา คุณพ่อแดง ผิวขำ โยมมารดา คุณแม่จอมแก้ว ผิวขำ เป็นบุตรลำดับที่ 6 ในจำนวนพี่น้อง 7 คน โดยเป็นผู้หญิง 3 คน และผู้ชาย 4 คน ตระกูลผิวขำ เป็นตระกูลสัมมาทิฏฐิ สืบเชื้อสายมาจากชนเผ่าภูไทย มาตั้งรกราก ณ บ้านคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำไร่ ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ทอไหม โดยคุณแม่ชีแก้ว เสียงล้ำ คือผู้ที่ตั้งชื่อให้ว่าอินทวาย เตรียมบรรพชาช่วงต้นปีพุทธศักราช 2500 ขณะที่หลวงพ่อมีอายุ 11 ปี และเพิ่งสำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในช่วงนั้นหลวงปู่หล่า เขมปัตโต ได้มาจำพรรษา ณ วัดบรรพตคีรี ภูจ้อก้อ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร ทำให้หลวงพ่อได้มีโอกาสเข้าไปอุปัฏฐากรับใช้หลวงปู่หล่าที่วัด โดยหลวงปู่หล่าได้เมตตาสั่งสอนข้อวัตร ข้อปฏิบัติของพระภิกษุสามเณรที่เข้ามาบวชในพุทธศาสนา และฝึกให้หลวงพ่อท่องขานนาคเตรียมบรรพชาเป็นสามเณร บรรพชา หลวงปู่หล่า เขมปัตโต ได้พาหลวงพ่อไปบรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดป่ากลางสนาม อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร เดิมคือ ตำบลหนองสูง อำเภอคำชะอี จังหวัดนครพนม ในวันศุกร์ที่ 12 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2500 โดยพระมุกดาหารโมลี เจ้าคณะอำเภอได้มอบหมายให้ หลวงปู่กงแก้ว ขันติโก เจ้าคณะตำบล เป็นพระอุปัชฌาย์ในการบรรพชาสามเณร ชีวิตสามเณร หลังจากบรรพชาเป็นสามเณรแล้ว หลวงพ่อได้อยู่ศึกษา ปฏิบัติธรรม และการเจริญภาวนากับหลวงปู่หล่า เขมปัตโต ณ วัดบรรพตคีรี ภูจ้อก้อ เป็นระยะเวลา 8 ปี โดยหลวงพ่อสามารถท่องสวดปาติโมกข์ได้ตั้งแต่ตอนเป็นสามเณร อุปสมบท เมื่อได้อายุครบอุปสมบท หลวงพ่อจึงได้รับการญัตติเป็นพระภิกษุที่วัดศิลาวิเวก อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ในวันศุกร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2508 โดยมีหลวงปู่คำ คัมภีรญาโณ เป็นพระอุปัชฌาย์ ซึ่งท่านเป็นผู้ให้ฉายาหลวงพ่อว่า สันตุสโก มีความหมายว่าผู้มักน้อยสันโดษ การจำพรรษา ในปีพุทธศักราช 2508 พรรษาแรกได้อยู่จำพรรษากับหลวงปู่หลา เขมปัตโต ที่วัดภูจ้อก้อ ปีพุทธศักราช 2509 พรรษาที่สอง ได้ไปจำพรรษากับหลวงปู่จาม มหาปุญโญ ที่วัดป่าวิเวกวัฒนาราม บ้านห้วยทราย อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร 1 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2510 พรรษาที่ 3 หลวงพ่อได้ติดตามองค์หลวงปู่จามขึ้นไปจังหวัดเชียงใหม่ และได้มีโอกาสจำพรรษากับหลวงปู่แหวน สุจินโน ณ วัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเวลา1 พรรษา ปีพุทธศักราช 2511 พรรษาที่ 4 หลวงพ่อได้กลับลงมาจากเชียงใหม่ และได้มาจำพรรษากับหลวงปู่จาม มหาปุญโญ ที่วัดป่าห้วยทราย อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารอีกครั้ง ในปีพุทธศักราช 2512 ตั้งแต่พรรษาที่ 5 เป็นต้นไป หลวงพ่อได้เข้าไปศึกษาและจำพรรษากับองค์หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ณ วัดป่าบ้านตาล อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ปีพุทธศักราช 2512 ถึงปีพุทธศักราช 2525 รวมเป็นระยะเวลากว่า 13 ปี ในช่วงนอกพรรษาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2516 เป็นต้นมา หลวงพ่อได้ลาองค์หลวงตามาเที่ยววิเวกธุดงค์ในแถบจังหวัดอุดรธานี เลย หนองคาย สกลนคร นครพนม และมุกดาหารเพื่อปฏิบัติภาวนา หาความสงบเข้าสู่จิตใจ ตามแนวแถวพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระธุดงค์กรรมฐาน จากบ้านตาดสู่นาคำน้อย ในปีพุทธศักราช 2523 หลวงพ่อได้มีโอกาสเที่ยววิเวกธุดงค์มาที่บริเวณเขตอำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี เห็นว่าเป็นสถานที่สัปปายะเหมาะสำหรับการปฏิบัติภาวนา และได้รับการอาราธนาจากคณะศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัทในท้องที่ให้จำพรรษาณสถานที่แห่งนั้น แต่องค์หลวงตาได้ให้หลวงพ่อกลับไปช่วยกิจยังวัดป่าบ้านตาดก่อน กระทั่งการต่อมาหลวงพ่อจึงได้กลับมายังเขตอำเภอนายูงอีกครั้ง และได้ร่วมกับศรัทธาญาติโยมในท้องที่ หมู่บ้านนาคำน้อย ร่วมกันก่อตั้งวัดป่านาคำน้อยขึ้น โดยองค์หลวงตาได้เมตตาตั้งชื่อวัดให้ว่า วัดอุดมมงคลวนาราม หลวงพ่ออินทร์ถวายได้ออกจากวัดป่าบ้านตาดในปีพุทธศักราช 2526 โดยได้อยู่ศึกษาปฏิบัติธรรมและจำพรรษาร่วมกับองค์หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ณ วัดป่าบ้านตาด รวมเป็นระยะเวลากว่า 13 ปี ในปีพุทธศักราช 2525 พรรษาที่ 19 หลวงพ่อได้เริ่มจำพรรษา ณ วัดป่านาคำน้อย พร้อมทั้งพัฒนาเสนาสนะภายในวัดมาตามลำดับ ในปีพุทธศักราช 2529 วัดป่านาคำน้อยได้รับการประกาศตั้งเป็นวัดในพระพุทธศาสนาอย่างถูกต้อง ในปีพุทธศักราช 2531 วัดป่านาคำน้อยได้รับพระราชทานวิสงครามสีมา และในปีเดียวกันหลวงพ่อได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอธิการอินทวาย สันตุสโก ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่านาคำน้อย ในขนาดพรรษา 23 จากประโยชน์ตนสู่ประโยชน์ท่าน บทบาทต่อสาธารณประโยชน์ ประธานมูลนิธิพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ประธานมูลนิธิหออภิบาลสงฆ์ หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต โรงพยาบาลศรีนครินทร์ จังหวัดขอนแก่น ประธานมูลนิธิอภิบาลสงฆ์ หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน โรงพยาบาลอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ประธานมูลนิธิวิริยะ ณ ศรีวัน อดีตประธานมูลนิธิสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน วัดป่าบ้านตาด ประธานมูลนิธิสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน วัดป่านาคำน้อย ประธานการก่อสร้างฝ่ายบรรพชิต พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ จังหวัดอุดรธานี ประธานการก่อสร้างเจดีย์เขมปัตตเจดีย์ หลวงปู่หล้า เขมปัตโต จังหวัดมุกดาหาร ประธานการก่อสร้างเจดีย์พระศรีไตรรัตนานุสรณ์ แม่ชีแก้ว เสียงล้ำ จังหวัดมุกดาหาร ผลงานการสร้างคุณประโยชน์ต่อสาธารณะ รับรางวัลเข็มเสมาธรรมจักรทองคำ จากกระทรวงศึกษาธิการ รับพระราชทานรางวัลพระธาตุพนมทองคำ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น รับโล่เชิดชูเกียรติจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รับโล่เกียรติคุณเป็นหนึ่งใน 121 คนดี เมืองอุดรธานี จากจังหวัดอุดรธานี รางวัลเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์แก่การศึกษาขั้นพื้นฐาน จากสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน โล่เกียรติคุณประธานกิตติมศักดิ์ในการระดมทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น รางวัลผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรมและศาสนาประจำปี 65 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี รางวัลเสาเสนาธรรมจักรพระราชทาน สาขาผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ปีพุทธศักราช 2565 ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ปรัชญาและศาสนาตะวันออก มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปีพุทธศักราช 2566 ปริญญาครุศาสตร์อุตสาหกรรม ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ อาชีวศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ปีพุทธศักราช 2566 ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชายุทธศาสตร์การพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ถวายมุทิตาสักการะ 8 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2564 องค์หลวงพ่อได้รับพระราชทานสมณศักดิ์พระราชาคณะชั้นล่างฝ่ายวิปัสสนาธุระที่ พระราชภาวนาวชิรากร สุนทรญาณวรกิจ ยติคณิสร บวรสังฆาราม คามาววาสี หลวงพ่อจะมีอายุครบ 80 ปี ในวันที่ 27 เมษายน ปีพุทธศักราช 2568 นี้ ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่านาคำน้อย และรักษาการเจ้าอาวาสวัดถ้ำกองเพล ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทยขอน้อมกราบพระคุณเจ้า หลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ